ณเส้นทางแห่งหนึ่ง ที่น่ากลัว
Working here is really starting to get on my nerves.
มาก โอ้ย การทำงานหม้องนี้กำลังจะเริ่มต้นนี่เฮ็ดให้เราประสาท หลอนอีหลีเดะสูอุ้ย
Never even liked working night shifts anyway.
เบิ่งเส้นทางแต่ละหม้องแหน่ เป็นตาย้านก็เป็นตาย้าน แต่ว่าเรื่องเงิน
But it is definitely my fault for choosing this stupid job.
สินะคันเราบ่เฮ็ดเราก็บ่มี เงินใช้แม่นบ่ล่ะ อ่า เราต้องมาเฮ็ดงานครับ ซึ่งในครั้งนี้เนาะเราก็รับบทเป็นพนักงานขายตั๋วในสถานีรถไฟแห่งหนึ่งครับ ทุกคน
I wonder what's been happening on the radio lately.
ซึ่งสถานี รถไฟนี้เนาะตั้งอยู่กลางป่าครับทุกคน อ่า ทุกคนให้คิดภาพสถานีรถไฟในเอ่อในประเทศไทยเนาะ อ่า ในแถวๆกรุงเทพพวกต่างจังหวัดจั่งซี้เนาะมันสิมีความหลอนอยู่แล้วไง ซึ่งสถานีนี้ก็คือ
Warning.
สถานีรถไฟกุมภวาปีนั่นเอง
This is not a drill. A mysterious creature has been spotted in the area.
แฮ่บ่แม่นครับ ทุกคนเป็นสถานีรถไฟในสหรัฐอเมริกาครับ
The conspiracies were correct.
อ่ามาเบิ่งกันเลยดีกว่าว่า map Midnight Train ในครั้งนี้สิเป็นจั่งใดนะครับ
Do not hesitate to report any suspicious activity you notice.
เนาะ ก็ คือการทำงานกะกลางคืน ซึ่งเขาบอกว่าการมาเฮ็ดงานเนี่ย มันจะต้องพ้ออิหยังแปลกประหลาด แปลกประหลาดประหลาดประหลาดเกิดขึ้นครับทุกคน
Great.
เฮาก็เว้ากับหมู่เฮานะ เออ หมู่เฮาก็บอกว่า มึงต้องเจอตัวประหลาดแท้ แน่นอนจั่งซั้นจั่ง
Well, at least I heard it before this stupid radio cut out yet again.
ซี้ครับ โอ เคมาเบิ่งกัน เลยดีกว่าว่า map นี้สิหลอนขนาดใด เอาละมาถึงหม้องทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน
Anyways, I got a bad feeling about this night.
โอ้ย จั่งใดก็ตาม เฮารู้สึกแย่อีหลีเกี่ยวกับคืนนี้
Hopefully it'll be over quick.
หวังว่ามันคงสิผ่านพ้นไปเร็วๆเดะ โอเคครับทุกคนถึงสถานีรถไฟกุมภวาปีเป็นที่เรียบร้อย เย้ แต่ว่าเบิ่งทรงก็คือจั่งสถานีรถไฟกุมภวาปีอีหลีล่ะครับทุกคน อ่า เป็นสถานีที่ผม เอ่อ เคยไปเที่ยวกับ เอ่อ น้องทีนนะครับเนาะ อ่า โอเค เขาว่าให้เข้ามาที่สำนักงานนะครับทุกคน ออกเอ๊ะ อะไรล่ะเนี่ย ฮ่า ฟี่ฮ่าฟี่ เมื่อคืนไม่ได้นอนเลย มานอนตรงนี้แหละรอรถไฟก่อน อุ้ย นอนไปเถอะ ฉันไม่รบกวนละ โอเคครับทุกคน เขาบอกว่าให้เปิดไฟภายในออฟฟิศนะครับทุกคน อันดับแรกมาก็เปิดไฟก่อนเลย มีคนมาก่อนเฮาคือลูกค้าคนที่นอนอยู่หม้องโต๊ะครับ ก็เปิดไปเลยสิครับ หวังว่าในการเฮ็ดงานของเราในครั้งนี้คงสิบ่เจอเรื่องอิหยังหลอนๆน่ากลัวหรือ jump scare มานะครับทุกคน ยกเว้นหัวฟักทองตัวนี้ครับ ซึ่งเดือนหน้านะครับเนาะก็สิเข้าช่วงเทศกาลฮาโลวีนก็ต้องมีการประดับพวกตุ๊กตานี้นิดหน่อยนะฮะทุกคน อ่า เลิศ เอาละครับทุกคนมาจับนาฬิกาเวลากันก่อนนะครับทุกคน อ่า เราก็มานาฬิกาจับเวลาก่อนเลยสำหรับใครที่มาเล่นแบบนี้เนาะบ่ต้องย้านเลยว่าเราสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บ่เป็น มันมีวัตถุประสงค์บอกอยู่ครับ นี่เลยครับทุกคน map รถไฟเที่ยงคืน ว้าวเสร็จเรียบร้อย ตรวจสอบตารางรถไฟ เอาละครับทุกคนเข้ามาตรวจสอบตารางรถไฟกันดีกว่า ภายในนี้นะครับเราก็จะเป็นห้องทำงานเฮาครับ ค่อนข้างที่สิสกปรกอยู่จักหน่อยนะครับเนาะก็มีเครื่องปริ้นเอกสารขนาดใหญ่ คอมพิวเตอร์แบบยุคเก้าสิบนะครับทุกคนอ่าก็กดไปเลยสิครับ ค่อนข้างที่สิมีความหลอนๆนิดนึงนะทุกคนนะ เนื่องจากสถานีรถไฟเฮาเนี่ยตั้งอยู่กลางป่าครับทุกคนบ่แปลกเลยที่สิหลอนขนาดนี้ เอาละรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ดีครับทุกคน โอเค เหลือที่ทางเดียวคือเขาต้องรอให้ลูกค้าเขามาก่อนครับทุกคน อ่ะ ก็รอไปเลยสิครับชืบรอเพราะก็เสียงกลของลูกค้าคนที่นั่นมานั่งรอก่อนเราอีกหนึ่งชั่วโมง เฮ้ย ฉันก็ฉันมาก่อนเอ่อที่นี่จะเปิดอีกหนึ่งชั่วโมงน่ะ อืม ก็นอนไปรอไปเลย ไม่รบกวนหรอกนอนเลย แต่ถ้าเกิดเรื่องอะไรร้อนๆเนี่ยนะฉันจะวิ่งเป็นคนแรก เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนลูกค้ามาแล้ว สวัสดีค่ะ เฮ้ย สวัสดีครับ อืม เอาละเขาบอกว่าช่วยเหลือนะฮะทุกคนโอเค มากดกันดีกว่าเราลูกค้าคนนี้เขาดีสั่งอีหยัง
Hello.
สวัสดี
I'd like to purchase a train ticket to Paris, please.
ฉันต้องการ ซื้อตั๋วรถไฟไปยังปารีสได้ไหม ปารีสเหรอ อยู่ฝรั่งเศสเนี่ย อันนี้มันอยู่ที่ไทยนะพี่ ลอนดอนเอ้ย รถไฟสายนี่มันเป็นรถไฟสายแบบ
Whoa.
พิเศษนะนะ
That's very expensive.
สายแบบทุกอย่างเลยไปได้หมด โอ้ เป็นรถไฟแบบพิเศษสินะ อ่า ใช่ใช่มันเป็นตั๋วรถไฟไปปารีสอย่างแท้จริง โอเค โอเค คุณจะคาดหวังอะไรต่อจากนี้ครับ เออไม่ว่าใครอ่ะ
Whatever, man.
เอา ไป
Here's the cash.
นี่คือ เงินสดเก็บเงินและเหรียญไว้ด้วยนะ
Keep the change too.
โอเค เอาละครับทุกคน หลังจากที่เขาซื้อตั๋วเรียบร้อยเขาก็มาเก็บเงินครับ นี่ละคืองานของเขาในครั้งนี้นะครับว่าเป็นการขายตั๋วครับทุกคนนะ ซึ่งสถานีรถไฟเฮาครับตั้งอยู่ที่กุมภวาปีประเทศไทย จังหวัดอุดรธานีครับทุกคน ซึ่งรถไฟในการที่สิมาเทระเที่ยวเนี่ยสามารถไปได้รอบโลกครับ ผู้ใดที่อยากไปประเทศญี่ปุ่น อังกฤษ ปารีส หรือลอนดอน ก็สามารถมาที่รถไฟนี้ได้เลยนะฮะสถานีรถไฟนี้ได้เลยนะทุกคน บอกเวอร์ละกู <laughs> เอาละอันต่อมาครับทุกคนรอลูกค้านะฮะทุกคน ก็รอไปเลยสิคะค่อนข้างจะมืดนะเปิดไฟแล้วเหรอเนี่ย เนี่ยจะเปิดไฟแล้วมันก็มืดแท้อุ้ยตายห่านะฮะทุกคนรอนานมามากเลยฮันดีเฮ้ยยังมาเร็วอุ้ยมืดขนาดนี้เจ๊เจ๊ไม่เปิดไฟฉายแล้วเหรอโอ้โหยอมใจเจ๊จริงๆเชิญค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะ โอเค เดี๋ยวคุยกับเจ๊ก่อนเจ๊จะว่ายังไง เฮ้
Hey, when did the train to Paris leave?
ว่า ไหลที่รถไฟจะไปปารีสออกไป อะไรเจ๊พูดไม่รู้เรื่องเลยเอ้ยมันยังไม่มาถึงรถไฟที่จะไปปารีสนะนะฉันเชื่อว่ามันจะปรากฏที่นี่ในวันพรุ่งนี้เป็นช่วงบ่ายแล้วถ้ามันจะมานะ
Oh, interesting.
โอ้ยน่าสนใจมาก เลยนะคะบางคน
Some guy told me it had already left,
บอกว่าไป แล้วนะคะ
so he like took my ticket.
ดังนั้นเขาชอบเอาตั๋วของฉันไปเลยนะคะ เอามีคนขโมยตั๋วของเจไปติอุ้ยน่าเสียดายอีหลีเป็นบ่เจ แมนแมนแมนเอาสรุป เว้าอีสานหรือเว้าไทยนี่เว้าอีสานหรือเว้าไทยล่ะค่ะ
Uh, can I get it back then? I basically got scammed, you know.
อืมขอคืนได้บ่ค่ะนี่ค่ะ ฉันถูกหลอกลวงคุณรู้บ่คะ ใดคุณมีหลักฐานจังใดเอามาเบิ่งกันน่ะใดผู้ใดขโมย เจ้าได้ถ่ายบ่ฮะถามแน่ อื
Um, well,
มฉันจะไม่
I wouldn't lie about such a thing.
โกหกเกี่ยวกับสิ่งดัง กล่าวหรอกเด้อ
Why would I even record me talking to a stranger?
ทำไมฉันถึงต้องบันทึกตัว
So,
เองพูดคุยกับคนแปลกหน้าด้วยล่ะ
can I get refunded at the very least?
เอ้า ก็ต้องเป็นหลักฐานไงเจเพื่อที่เออว่ามีคนอาจจะมาขโมยตั๋วเจอีหลีไง เออจังสิถึงจะเป็นหลักฐานไงเจ เหตุผลนี้บ่น่าเชื่อถือเลยนะบอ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 คุณควรสิสลัดกว่านี้นิดนึงนะนะ lady นะซี lady ติโอ้
Ugh,
ย
this customer service is terrible.
บริการลูกค้าคนนี้แย่เลยอะ
I'll make sure to let your manager know.
แย่ โบยสำนีก็บ่อยากให้ตั๋ว อืมเดี๋ยวเถอะจะเป็นแจ้งผู้จัดการ โอเค โอเคเฮ็ดไปโดดสัน <laughs> เฮ้ยฝากไว้ก่อนเถอะเด้อ ฝากเลยอย่าลืมมาเอาคืนเด้อเจ น้อย มาบอกแท่งแต่ดำแท้จ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวแล้วค่ะ อารมณ์เสีย ประสาทจะกิน เออ เลิศ
Urgent message.
ไปเลยบัดนี้ ขอความเร่ง
Police have came out and told us that the creature was located.
ด่วนนะคะ ตำรวจได้ออกมาแล้วบอกว่าเรามีชีวิตอยู่
It is currently heading towards a train station, presumably in an attempt to escape the city.
อะไร อันนี้คือ อะไรอ่ะเท้าบ่
Suspect is identifiable by the fact that it looks like nothing we've ever seen before.
ทุกคน บางที่ตัวหนังสือขันมันหน่อย ครั้งนี่ผมก็บ่สามารถที่จะอ่านได้เนาะ ครับนะทุกคนต้องขออภัย
Dial nine one one immediately if you see something or someone with the aforementioned appearance.
อีหลี เอาละรู้สึกว่าเจคนนี้ที่เว้าอีหยังแปลกๆขึ้นมานะทุกคนนะโอ้อะไรเนี่ยเลือกเก้าหนึ่งหนึ่งเหรอ อันนี้น่าจะพ่อแบบเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดหรือเปล่า โอเคหลังจากลูกค้าคนนี้ใช่อุ้ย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 คุณมาจากไหน ตกใจหมดเลย เชี่ยโอ้ยนี่ลูกค้าแน่นะวิทำไมร่างกายแปลกประหลาดขนาดนั้น เราเลื่อนไปทางไหนมันก็มองตาม
Hi. Train ticket to Paris,
สวัสดี ตั๋วรถไฟไปปารีสกรุณานำมันมาให้ฉัน
please.
เออ เออ แมนแมนรถไฟนี่ไปปารีสเออราคาตั๋วอยู่ที่เจ็ดสิบแล้วก็ยี่สิบห้าบาท
No.
ไม่เอ้ยอะไรทำไมถึงพูดอย่างนี้ล่ะ เออ เออ ฉันขอโทษได้บ่คุณยังต้องการตัวนั้นอีกอยู่บ่นี่
Need ticket.
ฉันต้องการตั๋ว
Now.
ตอนนี้และต้องการตั๋วฟรีด้วยนะจ๊ะ
For free.
เออ นี่บ่เป็นเอ่องานบุญงานกุศลได้พี่บ่เป็นโรงทานได้เพราะจะให้ฟรีได้นี่ ของซื้อของขายก็ต้องมีเงินป่ะ
Please. I need it.
กรุณา เอามาให้ฉัน
Now.
ฉันต้องการมัน ตอนนี้
Any empty seat.
ที่นั่งว่างเปล่าใดๆ
Any, please. Thank you.
กรุณาขอบคุณ เออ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 คุณสิบ่ได้มันรับพื้นที่ฟรีแม้แต่หนึ่งนิ้วจ่ายออกมาเถอะเงินสาสำนีมันหาได้ไหมเถอะเอาอีหลีอืม โอเค
Okay, fine.
โอเค บาย เฮ้ยทำไมถึงพูดอย่างนี้ ดูหน้าตา หน้าตาแปลกมาก เลิศนะคะ เลิศตรงไหนไม่ทราบ มันแปลกอีหลีครับทุกคนว่างานนี้มัน jump scare โผล่มาแบบพึบพับมาเลยนะทุกคนนะ แล้วก็ลูกลักษณะละรูปร่างมันเนี่ยโบเหมือนคนเลยครับทุกคน เป็นเหมือนหัวแพะ แล้วก็ตัวค่อนข้างที่สิผอมมีกระดูกโผล่มาพร้อม เอาละครับ ภายหลังในคืนนี้ครับทุกคนมาเบิ่งกันเลยดีกว่าเขาจะเจอกับโชคชะตาหายนะเอียงอีก เอาละรู้สึกว่าภายในออฟฟิศเฮาค่อนข้างที่สิรกครับทุกคน เอ่อวัตถุประสงค์เขาบอกว่าให้เข้าไปหยิบไม้กวาดออกมาครับ เพื่อที่สินำไม้กวาดเนี่ยมาทำความสะอาดบริเวณนี้ครับทุกคนอ่า เพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขามาใช้บริการหลายแล้วก็บ่ค่อยที่สิรักษาความสะอาดกันเท่าไหร่นะครับเนาะในนั่นครับทุกคนเขาก็ต้องมาทำความสะอาดก่อนเลยนะครับเนาะโอเคมาเลิศนะคะทำความสะอาดพร้อมกับเสียงกรนของคุณลุงคนนี้นะครับผม เออ เอาละแม้กระทั่งแก้วน้ำมันก็ยังเห็นเหียกับทุกคนลูกค้าก็ได้ การเฮ็ดงานกะดึกนะครับเนาะก็เป็นอีหยังที่อันตรายมากๆเลยนะครับเนาะเพราะว่ามันต้องเสี่ยงเจอนั่นเจอนี่บางอย่างมากมายนะครับเนาะทั้งฆาตกรนู่นนี่นั่นครับทุกคน แล้วเพียงแค่นั้นครับยังพ้อความเป็นแบบเอ่ออันตรายของกลุ่มโจรพร้อมนะครับเนาะว่าสิงานใดก็แล้วแต่ครับทุกคนงานปั๊มงานเซเว่นนี่เนาะจุดเสี่ยงเลยงานกะดึกครับ เหลือข้างในครับทุกคนอ่า และหม้องนี้บ่แปลกใจเลยเฮาก็เป็นหนึ่งในคนที่เฮ็ดความสกปรกให้กับออฟฟิศเฮาครับ <laughs> เพราะว่าได้เนี่ยบ่น่าจะมีลูกค้าคนใดเข้ามาได้นะทุกคนนะ อ่าเฮาก็มาทำความสะอาดตรงนี้ก่อนเลยครับผม โอเค เลิศนี่ฉ่ำๆครับ เอาล่ะวัตถุประสงค์ก็คือ <gasps> เคลียร์รางรถไฟงั้นเหรอ อะไรกัน โอ้โห ออกไปข้างนอกใช่ไหม ยืยไม่มีอะไร jump scare แน่นะวีโอ้โหดูข้างนอกฝนตกด้วยนะทุกคน ชันชันละเดียวความ แล้วรู้สึกว่าสิมีกระเป๋าผู้ใดหล่นอยู่หม่องรางรถไฟครับ ก็เก็บไปเลยสิคะ เลิศช่ำๆนะคะ อะไรต่อไปจากนี้ โอ้กระเป๋าผู้ใดมาเฮ็ดเหี่ยอยู่หม่องนี้เนาะถูกบดขยี้โชคดีที่เฮาพ้อก่อนเนาะครับเนาะอ่าเอาละเข้าไปในออฟฟิศกันดีกว่าโอ้อ้าว โอ้โห โผล่มาแต่ไหนล่ะเนี่ยโอ้โห เฮ้ยตกใจรอบสอง คุณมาจากไหน คุณควรจะออกจากรางรถไฟ เพราะว่ารถไฟเนี่ยสิมาภายในเร็วๆนี้เนี่ย บ่งั้นคุณสิถูกเหยียบตายเด้ เฮ้ยแล้วเจอกันเร็วๆนี้ ลาก่อน SGOT LAND สองเฮ้ย อืมไม่ฟ้าฟันยังไงนี่ ออกไปหรือฉันจะโทรหาตำรวจฮะที่ออกไปดีๆหรือจะให้ผมโทรหาตำรวจ เอาจริงๆนะเอาจังไหน หายไปแล้ว ผมรู้สึกว่าคนนี้เป็นแปลกๆนะทุกคนนะทุกคนเอาจริงๆแปลกๆมากเลยอะในบรรดาลูกค้าที่เขามาใช้บริการบ่มีผู้ใดแปลกไปมากกว่าคนหนึ่งแล้ว เอาละวัตถุประสงค์ต่อมาก็คือ รีบปลุกแขกคนนี้ให้ตื่นขึ้นมาครับ เฮ้พ่อใหญ่ตื่นตื่นวู้วู้จุกรูโอ้ยเฮ้ตกใจหมดเลย ตื่นเถิด รถไฟของคุณสิมาถึงในโมซานี่เย่อย่า พลาดของงานจะตกรถไฟเด้
Oh, thanks.
โอ้ขอบคุณมากเลยนะ
I totally would have missed it, haha.
ฉันจะคิดถึงมันเยอะแยะมากเลย ขอบคุณที่บอก แมนแมนคุณยินดีต้อนรับเด้อเพียงแค่ตื่นมาเนี่ย จนกว่ามันสิมาถึงที่นี่คืออย่างวะ
Will do. Stay safe, man.
มันอาจมันอาจจะหมาย
I heard the creature is heading towards a train station.
ถึงว่าเออปลุกให้มันเนี่ยฟ้าวไปก่อนที่เอ่อตัวปลาปลาร้านะสิมาหม่องนี้เออมานี่ครับตัวปลาปลาอะไรเลยฉันไม่เห็นจะมีอะไรเลย ไม่มีอะไรก็ช่างเถอะรีบไปเถอะหน้า ก่อนที่ตัวนั้นมันจะมา รีบออกจากที่นี่แล้วรีบหนีออกจากนี่ไปให้เร็วที่สุดจะมาหานอนอยู่ผู้เดียว ผมก็นี่เห็นแล้วงานแล้วก็สิไปแล้วนี่ โอเค มือผมพลาดไปโดนอย่างนี้แหละซื้อว่างั้นนี่เอาละครับทุกคนเราจะได้เข้าบอกลูกค้าให้ฟ้าวไปออกจากสถานีรถไฟแห่งนี้นะครับเนาะเฮาก่อนเนี่ยเฮ็ดงานเราก็สิกลับด้วยกัน โอเค วัตถุประสงค์คือรับลูกค้าเหมือนเดิม ลูกค้ามาแล้วครับผมเฮ้ยคนเก่าคนเดิมไหมเนี่ย อือหือแบบนี้ทุกคนรถไฟมาแล้ว ไปแล้วนะ ขอบคุณมากที่บอกนะ ถ้าคุณไม่มาปลุกฉันเนี่ย ฉันบอกเลย ฉันหลับยาว ไม่เพียงแค่หลับยาวนะพี่ พี่จะต้องเจอประหลาดประหลาดกับผมด้วย สวัสดี เอ่อ เฮ้ ผมดิซอยคุณได้จังใดผมดิคุณต้องการอย่าง อ่า
I need a train ticket to Amsterdam, please.
ฉันต้องการ ซื้อตั๋วรถไฟไปที่อัมสเตอร์ดัมได้ไหมอ๋ออัมสเตอร์ดัมเอาละเอาละถ้าเหมือนราคาตั๋วหกสิบห้าบาทเด้อจะได้ก็ตามฟ้าวไปเลยเด้อ เป็นวินาทีสุดท้ายและมันสิอยู่หม้องนี้
Oh, well, I don't got enough time then.
โอ้ ดี ฉัน มีเวลาไม่พอแล้ว
Just refund my ticket.
เพียงคืนเงินตั๋วของฉัน วิ่งเลย ไป เร็วๆ เร็วๆ ลูกค้าคนนี้ต้องการที่จะไปได้เที่ยวนี้ครับทุกคน โดยเนี่ยจะเป็นขบวนสุดท้ายแล้วนะคิดว่า ซึ่งผมต้องผมก็เลยบอกเขาว่าให้ฟ้าวไปขึ้นขบวนนี้โดยเร็วที่สุด อ่า มานี่ครับ โอเค บางที่คำแปลมันอาจจะแปลกๆนะทุกคนนะ แปลกคำแปลไม่พอ เหตุการณ์ในเกมก็ยังแปลกๆอีก ไปแล้ว โอ้โห เอ้า มีขบวนเดียวเหรอ ผมก็นึกว่ามีหลายขบวน โอ้ย ตายละ โอเคครับ เก็บเงินก่อนเลยครับผม จึ๊บ โอเค เฮ้ย เฮ้ย มีใครโทรมา ก็นึกว่าโทรศัพท์ในออฟฟิศเฮาโอ้โห โทรศัพท์ต้องมารับข้างนอก ตายห่า ก็รับไปเลยสิคะชื่อรับแต่ละทีนานมากครับผมฮัลโหลฮัลโหลสวัสดี คุณมาถึงสถานีรถไฟเที่ยงคืนแล้ว ผมได้ซอยคุณได้จังได
Hey, it's your boss.
สกอตแลนด์
Just calling to check in real quick and let you know something.
ฉันเป็นเจ้า นายของคุณ แต่โทรศัพท์อะไรเนี่ย เช็คอินอย่างรวดเร็วและแจ้งให้คุณทราบ โอเค โอเค คืนนี้เป็นไปได้ค่อนข้างดี แล้วคุณล่ะเป็นจังไดประมาณนี้ครับทุกคน คนที่โทรหน้ามา น่ะเป็นเจ้านายครับ
Good to hear. I've been well, but I wanted to tell you something.
โอเค เขาบอกว่าดีมากที่ได้ยิน ฉันสบายดีและฉันอยากจะบอกคุณบาง
Tonight is really important.
อย่างเอ๊ะ
An incident occurred and I really need you to stay this full shift.
บอกเขาบางอย่าง บอกยังอะคือฉันจะบอกว่าคืนนี้มีความสำคัญจริง ๆ มีเหตุการณ์เกิดขึ้น และฉันต้องการให้คุณรู้ อยู่เต็มเวลาในกะนี้หาให้เฮาอยู่
It could determine what keeps this train station up and operating.
เต็มกะนี้บ่ มันสามารถกำหนดสิ่งที่ทำให้สถานีรถไฟนี้ขึ้นได้ โอเค เดี๋ยวผมจะเฮ็ดงานให้ดีที่สุดก็แล้วกันละ
All right, thanks.
เอาละขอบคุณ นะ
Knew I could count on you.
ฉันรู้ว่าฉันจะไว้ วางใจคุณได้
Have a good night, stay safe.
ขอให้มีคืนนี้ที่ดี ขอให้ปลอดภัย โอเคผากแต่ละเทียนี่ <laughs> เจ็บคอเอาละครับทุกคน หลังจากที่เจ้านายปล่อยเฮาอยู่นี่เต็มกะครับทุกคนนะเฮาบ่ได้กลับครับทุกคนเออเลิศนะคะเฮ้ยตายหาแล้ว มันมืดจริงๆล่ะเนี่ยเฮ้ยรถไฟบ้าอะไรมาตั้งอยู่กลางป่า จะบ้าตาย เชิญค่ะ เฮ้ย ฉันละงงมากเลยนะครับ รถไฟอะไร มาตั้งอยู่กลางป่า ไม่ใช่รถไฟพี่สถานีรถไฟ เออ นั่นแหละ อืม มันก็อย่างนี้แหละ เดี๋ยวอีกไม่นานยี่สิบปีข้างหน้า ตรงเนี้ยจะกลายเป็นเมืองหมดแล้วไม่ต้องกลัวละ
Hello, sir. May I have a seat on a train to London, please?
สวัสดี ฉันขอที่นั่งบนรถไฟไปยังลอนดอนได้ไหม อ่า แน่นอน แต่ว่าเที่ยวเนี่ย มันสิมาในมืออื่นเด้เนี่ยคุณจะต้องเสียเงินหกสิบบาทได้ตัวนี้
All right, not a dent in my pocket.
เอ่อไม่มี ในกระเป๋าฉันไม่มีเงินน่ะ ฮะพอมีเงิน ติ
Also, I could have sworn I saw some suspicious man wandering around here.
ฉันยัง สามารถ สาบานได้ว่าฉันเห็นผู้ชายที่ไหน ฉันเห็นผู้ชายที่น่าสงสัย เดินผ่าน
It would be a smart choice to check it out and make sure you won't get robbed.
มาตรงแถวเสร็จ หลังสถานีรถไฟน่ะ ผู้ใดอะ ผู้ใดอะเฮ้ยหลอนมาก สรุปเขาไม่ขึ้นรถไฟแล้วเขาก็กลับบ้านเลย ใช่ไหมอะจริงด้วยแฮะทุกคน เขาต้องการที่จะซื้อตั๋วไปยังลอนดอน แต่ว่า ตั๋วที่เขาว่าเนี่ย มามืออื่นไง โอเค เขาบอกว่าให้เขาไปตรวจสอบนั่นตรวจสอบนี่ หลังป่าบ่มีหยังครับ โอเค จังหวะนี้เป็นการเริ่มต้นการความหลอนนะครับทุกคนเอาละอันตรมาอยู่แถวนี้แท้แน่นอนบ่เห็นบ่อุ้ยอย่าพี่อย่าพี่ ทุกคนเป็นกำลังใจผมหน่อยเด้อผมเด่นผู้เดียวตอนนี้ น่ากลัวมากเอาละสิ่งที่ห้องตรวจตาอยู่ทั้งหมดสามจุด ตรงจุดนี้อีกจุดหนึ่งครับ โอ้ยอยู่พุ่นแม่ โอ้ยนึกว่าอยู่ข้างหัวได้ที่บนนี้ครับ โอเคเขาจะออกไปฝั่งนี้นะ ออกไปฝั่งนี้ มีอะไรไหมไม่มี ดูเหมือนว่ามันสิบ่มีหยังอยู่หม่องนี้ทุกคน เอาละ โอ้ย โอ้โห ตกใจโอ้โหมีหนู What โอ้เก็บเก็บเก็บหนูก่อนที่มันจะบัก ทุกคนมันบักจริงนะทุกคนนะ เอ้ยบักมันบักมันบัก นั่นเห็นไหมบักแล้ว ก็ต้องพยายามเก็บฝ้าเก็บมันดีๆอ่ะทุกคนบ่งั้นสิบัก ตัวเดียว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 ขออย่าบักเอ้ย เรียบร้อย จุดอันตรายในการเล่นเกมพวกนี้ก็คือการเกิดการบักซึ่งจะเป็นการเสียเวลาและเริ่มเล่นใหม่ทั้งเบิดเอาละมาเก็บขยะกันเถอะ ไปกันเลยเก็บขยะ จึ๊บเรามาเก็บขยะ ทำให้ห้องเราสะอาดกันเถอะนะครับผมจึ๊บเก็บขยะครับผมเลิศเลิศ แล้วก็นำไปทิ้งทิ้งไหนแล้วเนาะนี่ ทิ้งไหนโอ้โหทิ้งตรงนี้เหรอ นี่เดินไกลเดินไกล ก็โยนไปเลยสิคะ อะชวับเออเลิศ โอเค เขาก็มาถ่ายลูกค้าเขามาในร้านเขาอีกครับ ถือรอก่อน นี่คือเอ่อเฮาก็สามารถซื้อได้ครับทุกคนเป็นพวกน้ำดื่มนะฮะ อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วอุ้ย สวยสวัสดีค่ะฉันเสียงแหบไปแล้ว เออเจ้าหน้าที่ดิเอา คุณมาอย่างเงี้ยครับเจ้าหน้าที่
Possibly. I've gotten a couple calls about missing luggage and stolen tickets around here.
เอ อ เป็นไป เป็นอย่างไรเป็นไปไม่
Has everything been going fine?
ได้โอ้ทุกคนอ่าน บอกอีหลีทุกคนตัวหน่อยอ่ะทุกคน
Nothing out of the ordinary?
แถมซูมไม่ได้ดูนะ เขาบอกว่าทุกอย่างเป็นไปได้อย่างราบรื่นหรือไม่มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าคันวาสิ เออแมนครับ ทุกอย่างเป็นไปตามปกติครับ เพราะแน่ใจกันว่าเป็นอย่างคุณถึงได้รับโทรศัพท์แบบนั้น ฉันยังบ่มีรายงานใดๆเมื่อเร็วๆนี้เลย
All right then, have a good rest of your night.
เอาละแล้วขอให้นอนหลับฝันดีกันแล้วกันนะ หมายถึงยังไง อะ
Before I leave, I spotted a burning vehicle on the way here,
ตั้งแต่ฉัน เดินมาฉันเจออะไร
called backup to deal with it while I came up here.
ประหลาดประหลาดข้างทางด้วยล่ะยังไงก็ขอให้ปลอดภัยแล้วกันสำหรับการทำงานกะดึก
Just letting you know.
ที่สถานีรถไฟ กุมภาวาปีแห่งนี้
But there's been a lot going around here. Stay safe.
แจ้งให้คุณทราบแต่มีหลายอย่างที่เกิดขึ้นที่นี่อยู่อย่างปลอดภัยนะ ไปละโอ้ย ไปแล้ว ทุกคน นับมือเขา นับมือแต่ลูกค้าเขานี่ก็เริ่มมีอหย่างแปลกๆเกิดขึ้น โอ้ย นานเห็นงานแล้วแท้ทุกคนผมกลัว เออกันมีคนเล่นน้ำผมอีกผู้หนึ่งสิพ่อใดอยู่ เอ๊ะ หยิบเครื่องทำเพลิงเหรอ อ้าวหยิบไปยังอ่ะ เหมือนว่าสิไฟใหม่นะทุกคนนะ ดับเพลิงนั่นว่าแล้ววะ ไฟใหม่ไหนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออยู่มองนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ my god มีรถเกิดอุบัติเหตุอยู่นี่ครับผม เย็ด โอ้ โอ้โหดับดับนานมากทุกคน อืด พาทุกคนดับโคตรโดนโอเค เอาละทุกคนเขาควรเซจังไดดีกับรถคันนี้ครับ ที่เกิดอุบัติเหตุข้างทาง เอ้ย โอ้ my god รู้และรู้ชะตากรรมของรถคันนี้เลย คงเดาไม่ยากว่าเกิดอุบัติเหตุเพราะใคร แกใช่ไหม พูดออกมา ทำไมไม่พูดกับฉัน เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยทุกคนทุกคนทุกคนเอาไงดี เอาไงดี เอาไงดี ภาษาไทยแปลไม่ได้เลยครับผม เดี๋ยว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 เข้าไปที่ห้องนี้ก่อนอะชวับ อุ้ยทุกคนเอาจริงๆต้องหันโคตรยานน่ะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวลูกค้ามาแล้ว ตายจริง รถใครน่ะ มันชนต้นไม้น่ะ เฮ้ย มีใครเป็นอะไรหรือเปล่า ฉันก็ไม่กล้าลง เดี๋ยวแจ้งกู้ภัยก่อนเลยแล้วกัน ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ ผู้ชายเหรอ เฮ้ย สถานีนี้ก็มืดจริงนะ ไฟก็ไม่มีเลย มันไม่มีแต่ไหนแล้วพี่ เอ้ย เดี๋ยว ช่วยเหลือก่อนอะชืบ เอ่อ สวัสดีครับคุณลูกค้าต้องการที่จะไปบองไหนครับ
Hey, I need a train ticket heading to Berlin.
เฮ้ย ฉันต้องการตั๋วรถไฟมุ่งหน้าไปเบอร์ลินน่ะ เออ เป็นตั๋วประมาณแปดสิบห้าบาทครับผม
Whoa, you're kidding, right?
คุณกำลังล้อเล่นเหรอ <laughs> โอ้ยนี่คือสี่สิบบาทมัน
Haha, nice joke. Here's forty dollars, take it or leave it.
แพงกันไป หรือเปล่า เฮ้ย นับวันตั๋วเราจะแพงขึ้นเรื่อยๆ เอาละคุณสามารถใช้ที่นั่งชั้นพิเศษได้ตลอดการขี่หมองนั่น
What? Do you want the bumpy ride to get me killed?
อะไร นะ คุณต้องการ ให้การที่ขี่ขรุขระทำให้ฉันถูกฆ่าอย่างนั้นเหรอ อ่าจะเต็มราคาแล้วการขี่เหล่านี้มีราคาแพงมากด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับคุณลูกค้าเด้อ
Fine, here's the money.
เอาล่ะ นี่คือเงิน โอเค เก็บ ไม่ต้องพูดมาก แล้วปล่อยลูกค้าไปรอรถไฟตรงนู้นก็แล้วกัน สรุปเขารอไหมอ่ะ ไม่รอทุกคนเขาไปแล้ว อุ้ย รับโทรศัพท์ในรอบยี่สิบล้านอะจืบ อืบโอเค รับก่อนเลยชวับ สวัสดี ใครนี่ อย่าเป็นคนเล่นตลกเพื่อทำให้ฉันคืนนี้แย่ลงนะเว้ย ฉันยิ่งกลัวๆอยู่
Hello, this is the police. We're calling because we believe the creature is at your station.
สวัสดี นี่คือตำรวจเรากำลังโทรหาคุณ เอ้ย จะบ้า นี่มันโทรมาแกล้งหรือจะไปนี่ฮะ คุณยังอยู่บ่นี่ เขาถาม อืม โอ้ย รู้สึกว่าฟิวส์ของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเฮาเพิ่งสิระเบิดไป เฮาบ่สามารถทำให้แย่ลงได้ เอ้ย ทุกคน ว่าหานะคุยโทรศัพท์อยู่ดีๆ ก็เกิดแบบอันนี้ขึ้นมาครับทุกคน รู้สึกว่าฟิวส์เฮาสิขาดนะ แล้วก็ฟ้าร้องอย่างโหมกระหน่ำ โอ้ my god เป็นคืนที่น่ากลัวมากเลยครับผม โอเค เดี๋ยว เราต้องหาอหยังบางอย่าง Pick up the wrench inside เปิดเครื่องอะไรข้างในเหรอ คุณไม่เป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในครับ ชวบโอ้เครื่องอยู่นี่จึ๊บ เอาละครับทุกคนเข้ามาซ่อมเครื่องกำเนิดไฟฟ้าอยู่ด้านหลังกันดีกว่า รู้สึกว่าเราคุยกับ เอ่อหมู่ว่าหมู่กับตำรวจนี่แหละ ก็เลยเกิดไฟฟ้าขัดข้องนิดหน่อยนะทุกคนนะ ผมเดาได้บ่ยากเอ้า ต้องเป็นฝีมือของตัวประหลาดตัวนั้นแท้แน่นอน หัวเป็นกวางตัวเป็นคนผอมๆเอาละเพื่อไม่ให้การเสียเวลา เข้ามาซ่อมเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ที่ด้านหลังสถานีรถไฟกุมภาวาปีกันดีกว่าครับ ก็ซ่อมไปเลยสิคะอะชึบชับชึบชับชึบชับอะชึบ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 โอเค โอ้ my god ว่าแล้วว่าแล้วอุ้ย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 มันตามมาไหมโอ้โหยฉันหิวมากเลย ฉันว่าจะกินแกไปตั้งนานแล้ว โอ้ my god เขาบอกว่าเอาชีวิตรอดเป็นเวลา ยี่สิบหก นาที วินาทีถุยกัน ยี่สิบหก วินาทีเข้าถิ่มบอลอดล่ะ อุ้ยอุ้ยปวดขาปวดขาทุกคน ตอนนี้เขาจะมาตายบ่ได้ มันอยู่ได้แล้ว เฮ้ย อย่าให้ฉันจับได้แล้วกัน ฉันยิ่งหิวอยู่ อยู่ไหนล่ะ อยู่ไหนล่ะ ขึ้นรถแล้วกลับบ้านก่อนเลยได้ไหม โอ้ my god ทุกคนหายไปใช่แล้ว รถไฟมาแล้ว รถไฟมาแล้ว อุ้ย จอดค่ะ จอด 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 รีบขึ้นมาเร็ว เอ้ย ขึ้นยังไงอะเชี่ยอ้าว what what ขึ้นยังไง ขึ้นยังไง โอ้ my god ขึ้นอย่างนี้เหรอ ขึ้นอย่างนี้ โอ้โห ขึ้นไม่ได้แล้วมันทะลุด้วย เอออย่า โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันขึ้นยังไง มันขึ้นยังไง มันขึ้นยังไง รอกัน ก่อนรอฉันก่อน
You made it out alive.
โอเค เรียบร้อยครับผม และในสุดท้ายก็ขึ้นเอ่อรถไฟได้ไปที่รถแล้วครับ โอ้โห โคตรรุ่น อุ้ย จังไหนซ่อมไฟฟ้าอยู่ดีๆจังได้โผล่พีเวมา แม่งตกใจหมดเลย โอเคครับ ก็เป็นจะได้กันบ้างครับสำหรับ map Midnight Train ในครั้งนี้นะครับเนาะก็ถือว่าเป็น map ที่น่ากลัว map หนึ่งครับทุกคน ซึ่งเข้ารับบทเป็นพนักงานขายตั๋วรถไฟในสถานีรถไฟกุมภวาปีครับ ซึ่งเป็นสถานีที่ตั้งอยู่ในอุดรธานีครับทุกคน อันนี้ก็คือเรื่องแต่งที่ผมแต่งขึ้นมาเนาะ <laughs> อ่าบ่ต้องซีเรียสกันไปครับทุกคน ซึ่ง map นี้ครับเป็นการรับบทเป็นพนักงานขายตั๋วที่เจอเหตุการณ์ประหลาดๆเกิดขึ้น เออ และตอนจบเขาก็สามารถรอดออกจากสถานีรถไฟที่น่ากลัวแห่งนี้ได้ โดยการขึ้นรถไฟหนีจากมันไปได้ในที่สุดครับคันไผมักคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมที่สิกดไลค์กด subscribe กันนะนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกัน map น่ากลัวน่ากลัว map หน้าครับสำหรับมื้อนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย